จังหวัดกระบี่ก็เตรียมที่จะจัด ประกวดทุเรียนพื้นเมือง ส่งเสริมอัตลักษณ์ผลไม้ไทยนะครับสร้างมูลค่าทุเรียนให้สูงขึ้นครับ นายชำนาญนุ่นดำเกษตรจังหวัดกระบี่กล่าวว่าสำนักงานเกษตรจังหวัดกระบี่นะครับกำหนดการจัดประกวดทุเรียนพื้นเมืองขึ้น ในวันจันทร์ที่ 13 มิถุนายนนี้ณศูนย์เรียนรู้การบริหารจัดการสินค้าเกษตรตลาดเกษตรกรจังหวัดกระบี่ตำบลกระบี่ใหญ่อำเภอเมืองนะครับเพื่ออนุรักษ์พันธุกรรมส่งเสริมการปลูกทุเรียนพื้นเมือง สร้างมูลค่าเพิ่ม สร้างอัตลักษณ์ผลไม้ไทยปี 2565 ในรูปแบบของ New Normal ครับ
ซึ่งคุณสมบัตินะคะต้องเป็นเกษตรกรหรือบุคคลที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดกระบี่แสดงบัตรประชาชนต่อคณะกรรมการ ส่วนทุเรียนที่ส่งเข้าประกวดต้องเป็นทุเรียนที่ปลูกในจังหวัดกระบี่สามารถระบุที่มาของทุเรียนได้ การประกวดมี2ประเภท คือประเภททุเรียนพื้นเมืองเนื้อสีเหลือง และประเภททุเรียนพื้นเมืองเนื้อสีขาว ผลผลิตต้องสุกพร้อมรับประทาน เกษตรกรสามารถส่งทุเรียนได้ทั้ง2ประเภท ไม่จำกัดจำนวนตัวอย่างค่ะ
การตัดสินก็จะพิจารณาจากลักษณะภายนอกนะครับความสมบูรณ์ของผล ส่วนลักษณะภายในในพิจารณาความหนาของเปลือกครับรสชาติดีสีบาเล็ตความสมบูรณ์ของเนื้อ ผู้ชนะการประกวดจะได้รับเงินรางวัลพร้อมประกาศนียบัตรจึงขอเชิญชวนนะครับเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนพื้นเมืองในจังหวัดกระบี่ส่งผลผลิตทุเรียนเข้าร่วมประกวดนะครับโดยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจังหวัดกระบี่นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 075 611 002 นะครับหรือที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอครับ